สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านไม้ชายคลอง ชุมชนพูนบำเพ็ญค่ะ วันนี้จะพาน้องปายมาทำอะไรคะ
วันนี้เรา มาทำสร้อย
มาทำสร้อย ทำอะไรอีกลูก
ทำ ขนม
วันนี้น้องปายจะมาทำเวิร์คชอปหลายอย่างเลยใช่ไหม
ใช่หนู plan ด้วยและหนูเอาเพื่อนมาด้วย
ว้าว
หนูอาจจะทำกำไรให้เขาด้วยก็ได้
ได้ไปงั้นเราไปข้างในกัน
ขอให้แบบเป็น เย้
อ่ะเราพาเดินดูก่อนน้องปายจะทำอะไรบ้าง
จ้า
อ๋อ มันจะมีช่องเลี้ยวเข้ามานิดนึงอ่ะ ดูดิ ทางเลี้ยวเข้าบ้านไม้ชายคลอง
อย่าลืมของอะไรนะคะ ของน้ำยาด้วยอย่าลืมของอะไรนะลูก เอาโปรแกรมไว้เดี๋ยว
ค่ะ
สแกนจ่ายได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงสุดแค่ตรงตัวเล็กๆไอ้ตัวนั้นนะพอเล็กตัวนั้นมัน39ใช่ค่ะลูกในนี้หมดเลยนะคะ ลูกเนี่ยถึงเนี่ยถึงอันเนี้ยลูกเนี่ยถึงตัวเนี้ยแค่เนี้ย เนี่ยหมดเนี่ยเลยค่ะ60หนึ่งชุดเอา
อ่ะเดี๋ยวแม่สแกนจ่าย
รองเท้านี่จานสีอยู่นี่กระบอกสีภูกันสีบีบพอสมควรหมดแล้วเอาใหม่เนี่ยนะตัวนี้อะไรตัวนั้นมันเต็ม โดนพัดลม ถ้าในขวดมันแห้งก็เอาในถุงบีบได้นะคะสีตัวเดียวกัน
เลือกสีอ่ะ
บีบไม่ได้ก็เปิดฝาด้านในเลยลูกเพราะว่าตรงท่อมันจะแห้งแล้วอะ
ออกไหม
ออกไหม
ออกปะอ่ะไม่ออกไม่เป็นไรนะเอาแต่เอา
เดี๋ยว เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันจะแห้งแล้วมันไม่ได้ทำฝา
มีชมพู่อยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็เทได้เลย ในถุงก็ได้นะคะสีตัวเดียวกันนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้ว เอาแค่นี้ก่อนได้ไหม ทำไมตรงนี้ไม่เห็นระบายเลยอ่ะ
เอาหนูก็ระบายเข้าไปดูลูกเอาใหม่แต้มสีใหม่ เออ
ไม่เป็นไรระบายตรงอื่นก่อนก็ได้
อืม
จมูกกลิ่นอลังการมาก เสมอกันเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวสดซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่า ถ้าเราตากแดด2 ขวด2 ขวดไม่คุ้ม
อาจารย์ล้างไข่สะอาดมาก
แล้วน้ำมัน
เอานะลูก นี่ล้างไข่ นี่ล้างไข่อย่างนี้
ของเป็นคือ
นี่ไข่
อันนี้ทำอะไรต่ออ่ะ
อันนี้หนู เฉีย
แม่ก็มีความสุขพาลูกมาทำกิจกรรม
มาทำยาดมมาทำยาดมพ่อทำยาดม
ดมมีอยู่แล้ว
เอายาดมอีกไหม
ยาดมอีกไหม พ่อยาดมอีกไหม
เอาไอนี้ดีกว่า ใส่ยากอะ
เสร็จแล้ว โอ้โหเอาอันนี้คือเป็นข้อมือหรือข้ออะไรลูก
ลองดูว่า
ใส่แล้วเปล่ามันเกินไปนิดนึง สองอันสามอัน
ถ้าแบบนั้นมันจะทำไปถูกไป
เออเกินไปสามอัน
แต่ถ้าน้องจะทำแบบ สไตล์ที่เด็กๆทำกันก็คือร้อยแบบตรงๆมาเลยอะค่ะ มันจะเป็นสไตล์
เลยหนูจะเลือกกันสวย
เอออ่ะไหน เอาออกไปสามอัน
เอาออกไปสัก
อ่ะสามอัน
2 3 4 5 6แล้ว
ไม่เอาสามอันออกไงอันไหนไม่เอาเอาออก
เย้เย้เย้ เย้เย้เย้อยากทำลูกชุบเดี๋ยวว่าหนูไม่กิน อยากทำลูกชุบเดี๋ยวหนูไม่กินลูกชุบ ไม่มี ตอนนี้เราอยู่ต้องทำขนม ไปดูขนมก่อน นี่คือขนม หนูไม่รู้ชื่อเพราะว่าหนูอ่านไทยไม่เป็นขนาดหนูเป็นคนไทย มีขนมแบบนี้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 หนูเห็นว่ามีลูกชุบด้วยตอนที่แม่โชว์
อืม
อยากรู้ว่ามีไหม ทำยังไงอ่ะ
ข้ามเลย
ได้ไหม ได้ หนูไปล้างมือค่ะ ล้างตรงนู้น
กลิ่นเหมือนส้มอ่ะ เอาไหมเบาๆเบาๆเสร็จยัง หมดแล้ว ยัง เดี๋ยวได้ทำที่เขาทำกันอยู่ ได้ค่ะได้
ฝากน้องคนหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ เอาเสร็จ
รู้เดียว
สวยแล้วค่ะ นี่ได้ชั้นมาขอแล้วนะได้แล้วไม่ได้นี่ไม่ได้แล้ว
อ่า
ได้ยังคะ
ไปไหนเลยนะ
หมุนไปด้วย กลมๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนผ่อน ผ่อนแล้วกลมไหม กลมไหมคะ ไหนคะ ไหนลองทำอย่างนี้
ก็จับตัด
ได้เอาตัวนี้ใส่
ให้มันติด
ใส่ไส้อันนี้ไส้ทองเอกนะ ไส้ตัวนี้ไส้ทองเอกขนมของป้าที่ทำอบแห้งแล้วก็หุ้ม
ค่อยๆหุ้ม หุ้มหุ้ม
เอาเฉพาะตรงนี้เฉพาะตรงนี้ข้างล่างนี่หนูไม่ต้องไปดึงมาเอาเก็บไว้จับจีบลูก ลูกอันนี้หนูดึงเฉพาะตรงนี้ขึ้นมา
มือให้เป็นข้างล่าง
เนี่ยตรงนั่นแหละค่ะ
ก่อนให้เสร็จแล้วก็
ค่อยๆเบา
ค่อยๆเบาๆไปเรื่อยๆค่อยๆคลึงค่อยๆไปให้เนียน
ค่อยๆเรามันบาน
หมด
พ่อสวัสดี
อืม
กล้อง
เนื้อแป้งขนม นะคะ แล้วเอาด้านเห็นไส้นี่ไว้จับ
ธรรมชาติมันก็มีเรื่องบ้าง
ไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็ด้านตรงนี้เราจะจับทีตัวนี้
อาทิตย์หน้ามาได้
นะคะอันนี้เราจะใช้ทางด้านแหลม อันนี้เขาเรียกว่าแหลมช่อม่วงจับอย่างนี้ลูกจับแบบจับดินสอ แบบดินสอปากกา เราจะจับเกสรนี่นะคะ สี่เหลี่ยม เห็นไหมคะเห็นเกสรไหม
พอเสร็จแล้ว
เป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะจับสี่เหลี่ยมสี่กลีบตั้งตรง
เดี๋ยวมันเละ
แนวตรง นะคะ ความห่าง1 มิลก็ได้2 มิลก็ได้3 มิลก็ได้ ของป้า2 มิล ถ้า2 มิลก็2 มิลทั้งดอก ถ้า1 มิลก็1 มิลทั้งดอก ถ้า3ก็3เอาเล็กๆของป้า2
ทันไหม
มิลประมาณนี้ป้าก็ เจาะลงไป
ขึ้นอีกเอานิ้วขึ้นมาอีก
แล้วก็ บีบเบาๆแล้วก็ค่อยๆ
ดูแล้วก็ประคองไว้
หนึ่งกลีบแล้ว อันนี้ต่อไปด้านที่สามตรงนี้
ด้านนี้ด้านนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ค่ะคุณแม่ช่วย
ให้เป็นกีบ
เป็นกีบนิดนึง โอเคอันนี้ไม่เป็นไรลูกหนูค่อยๆไปอันนี้พอ ชั้นที่สองชั้นที่สองมันจะค่อยบานชั้นที่สองก็บานแค่นี้เลิกตรงมุม กดลงไป
ตรงมุมที่เป็นช่องว่าง
ว่างๆแล้วก็นัดก็กีบชนกีบไปเรื่อย
ไม่เป็นไรแต่ช่วยแล้วมันดูสวยเอง
ไปเรื่อยๆให้รอบเลย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่อยๆบีบไป
แบนๆ
บีบก็หาตัว
ใช่ไหม
งอนแล้วก็ปล่อย ลองบีบงอนแล้วก็ปล่อย หักเข้าหาตัว เขาเรียกว่าพลังดราก้อนบอล
ก็บอก
ดราก้อนบอลดราก้อนบอลใช่ป่ะ
ดราก้อนบอลคืออะไร
รุ่นไม่ทันแล้วเนาะรุ่นเรารุ่นนี้ยังทันอยู่นะ
อันนี้มันเลียวทันอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นเราก็ทำใหม่ได้
อ่ะ
น้องไปลองกดตรงกลางลูกมันให้เป็นเหมือนโดนัทอะ
โดนัท
นี่ที่มาไว้
พอแล้วก็บอก
อ๋อ
โอเค
กดก่อน
กดก่อนกดก่อนวาง อย่างนั้นค่ะ
แล้วก็วางขึ้นไปวาง
ก็ขึ้นวาง เดี๋ยวรอว่า รอคุณครูสอนต่อ
เหมือนตัวใส่แดง
จาน
ได้กีบกันหรือยังคะ
ยังทำอยู่
ไปประมาณแค่เห็นสีเหลืองขนมข้างล่างเท่านั้นไม่ต้องทะลุออกมาข้างนอกนะ แค่สีเหลืองพอหมุนลงแล้วก็หมุนหมุนขึ้น ทั่วเขาลุกแสดงว่าลูกจันทร์ตัวนี้ลูกนี้ทานได้แล้ว
เอาลงไปอีก
ลงไปอีกลงไปอีกลึกๆหน่อย
พอแล้วอย่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลึกเกิน
เดี๋ยวเกิน เดี๋ยวทะลุ
เขารู้แล้ว
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คุณลุงเอาอันนี้ให้น้องหน่อยค่ะ
ยังได้ยังทำไมอะลูก
สุดท้ายคืออะไรอ่ะ
นี่แหละครบแล้วยากไหมสนุกไหม
วันนี้ทำมันนี่มาแต่
เป็นไงลูกยากไหม
อยาก
ตรงนี้คุณป้าก็ให้แบ่งกันอีกอันนึง ฝีมือคุณป้า อีกอันหนึ่ง
กำลังไว้ให้ใครอ่ะ
ลูกจะเรียนแบบไหนเอ่ย
ขาทุกกระเป๋านี่เท่าไหร่คะ
120ค่ะ
120กระเป๋า สองคนค่ะนี่กระเป๋า
เอาเป็นกระเป๋านะคะทุบใช่ไหมคะลูกค่ะได้ เอาของตัวเล็กจะมัดย้อมมัดย้อมมีสองแบบค่ะคุณแม่เดี๋ยวนะคะลูกอธิบายแป๊บนึงนะคะ มัดย้อมมีสองแบบก็คือ มัดด้วยสีคราม กับมัดด้วยสีบาติก ถ้าสีบาติกได้ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงได้ทุกสี แต่ ต้องครบ 24 ชั่วโมง คุณแม่ถึงจะไปแกะดูได้ แต่ถ้ามัดย้อมครามมัดเสร็จปุ๊บแช่คราม อย่างนี้นะคะของครามครึ่งชั่วโมง แล้วแกะดูลายได้เลย ค่ะ แต่ก็จะได้แค่น้ำเงินขาว
น้องไปอยากเอาแบบสีนี้หรืออยากเอาที่แบบมีหลายๆสี
หลายสีต้องไปแกะพรุ่งนี้นะ ค่ะ แต่ถ้าเอาสีนี้แกะดูได้เลยสวย ของลูกทำเป็นถุงใช่ไหมคะ เดี๋ยวลูกขึ้นมานั่งข้างบนได้ไหมคะ หิว หนู ก็หัวใจต้องอยู่ตรงกลางแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วลูกก็ลอกลายแล้วชัดๆนะ เอาชัดๆนะลูก เข้มๆลอกไป ลอกไปตาม เบาๆลูกเดี๋ยวไส้หัก ค่ะเก่งถูกต้อง
เหลือให้เขาตลอดนะ
อุ้ยระวังหักนะลูก อ้าวทีนี้เราต้องจับจีบ นี่ดูวิธีจับจีบนะคะเราจะต้องจับผ้าตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะคุณแม่ จับผ้าตั้งอย่างนี้ เห็นไหมคะ จับตั้งนี้แล้วก็มือนี้ล็อกไว้มือนี้ดึงมามือนี้ดันเข้าไปให้เส้นมันตรงกันนี่ลูกจับจีบอย่างนี้
นี่ให้เส้นมันต่อ
ให้เส้นมันต่อกันค่ะ เส้นต้องตรงกันนะลูกไม่งั้นเดี๋ยวหัวใจเบี้ยวนะ
หัวใจเบี้ยวมาก
หัวใจจะเบี้ยว จะได้ไหมเนี่ยคุณแม่เก่ง ให้คุณแม่ลอง
ไปกินโคราช
เอา
ใครอยากทำ
ไหนว่าให้น้องไปมาทำ
ขอไปกินโคราชหน่อย
ไม่อยากทำ
ไม่ยอมแล้วเนี่ยพอได้ลงแล้ว
แม่ตาเหล่แล้วเนี่ย
แม่ตาเหลไงอ่ะ
ได้แล้ว รับหนังยางเลย
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งแน่นๆหน่อย อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องลูก อึ๊บ
มีหินมากเลย
พอแล้วเนาะ
นี่เหมือน
ที่เหลือ
นี่เหมือนแมวอ่ะ
ที่เหลือเดี๋ยวครูขยุ่มให้เพราะว่าถ้าเราไม่ขยุ่มเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นน้ำเงินหมดเลยไอ้ที่เราไม่ได้มัดเนี่ยแต่ถ้าเราขยุ่มมันก็จะเป็นลาย ลายหญิงแฝก
เดี๋ยวหลานไปใส่ก็จะมาเยี่ยมมาหา
นี่ซุปเหรอ ค่ะน้ำซุป ของคามสีคามลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่นะให้คุณครูคนแบบมันนอนก้นอยู่ค่ะ
ซุปน่ากินนะ เดี๋ยวต้องใส่จาก
น้ำดำใช่ไหมสุกี้น้ำดำ
ทำไมมันกลิ่นเหมือนอันนี้อ่ะ
มันเป็นใบไม้อะลูกเพราะมันทำจากใบไม้ต้นคาม มันจะเป็นสีธรรมชาติ เดี๋ยวพอย้อมเสร็จซักแล้วก็หายค่ะ ปล่อยได้เลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยอ่ะปล่อยลงไปลูกปล่อยปล่อยเลย
ปล่อยหมดเลยเหรอฮะ
ปล่อยสิลูก
ทิ้งลงไปเลยค่ะ
อ๋อ ใส่เข้าไปเลย
ใช่แล้วหัวใจมันจะเป็นสีน้ำเงินไงคะคุณพ่อ
อ๋อ โอเค
แล้วตรงที่มัดยางจะเป็นสีขาว
อ่า
ค่ะแล้วก็หมักไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวมาแกะดู เนี่ยค่ะเพราะว่าลงไปมันจะเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ เราจะหมักไว้ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
อ๋อ นี่ไงน้องปายดูดิ เป็นสีน้ำเงินแล้ว
แต่นี่มันจะออกเขียวๆนะคะ
น้องไปดูน้องไปดู
ต้องแช่ไว้สักพักพอเอาขึ้นมามันจะเป็นเขียว พอเขียวปุ๊บ แล้วก็พอถูกอากาศก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มเข้มกว่านี้ แต่นี่มันเพิ่งลงไปไงคะ มันยังไม่ติดดี
อืม
รอสักครึ่งชั่วโมงโอเค
จะเสร็จเหรอ
ค่ะถึงจะเสร็จ ได้ได้เดี๋ยวเราเอาไปซัก นี่ค่ะ
เหมือนสีเขียวเหรอ
สีเขียวเลย
ตอนไปสักก็จะออกเป็นสีนี้ไง
เดี๋ยวเนี่ยเป็นเขียวแล้ว เดี๋ยวคุณครูซักให้ดีกว่ามือลูกจะได้ไม่เลอะเนี่ยเดี๋ยวรอสักพักให้เขาเป็นสีน้ำเงินก่อน
โอเค
ให้เขาถูกอากาศก่อน เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินถึงจะซักได้นะคะ รอแป๊บ
เหม็นนะมันเหม็นปลา
เดี๋ยวก็ไม่เหม็นลูก
ค่ะเดี๋ยวไปซักแล้วก็อีกทีค่ะ เนี่ยเราจะบีบให้น้ำเริ่มใสแล้วเห็นไหมคะจากสีเข้ม
น้ำเงิน ทำเป็นลายอะไรคะเนี่ย
หัวใจ
อ๋อ
ทำไมมันต้องสีนี้
ดูว่าหัวใจจะเบี้ยวเลย
ลายยอดนิยม
ใช่ต้องดูว่าจะหัวใจเบี้ยวหรือเปล่า
ดูกันคราวนี้แหละใจตรงป้า
ทีนี้มันกินเหมือนกล้วยอ่ะ
ได้แล้วลูกอ่ะ
ทีนี้มันกินเหมือนกล้วย
ไปค่ะ
ป้ากินกล้วยมาค่ะ
ยืนก็ได้ลูก ให้คุณแม่ช่วยก็ได้ เวลาตัดนะคะคุณแม่งัดยางขึ้นมาอย่างนี้นะอย่าตัดก็ยึดยึดยึดนี่นะคะมันจะไปโดนผ้าขาว งัดยางขึ้นมา
หัวใจจะเบี้ยวไหมอ่ะ
ไม่เบี้ยวหรอก คุณแม่ มัดตามรอยท่านมัดตรงรอยไม่เบี้ยวอะค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกัน
เห็นเต็มเลย
เต็มเลย
งัดขึ้นมาเลยค่ะ บางคนไปตัดจากกับผ้ามันขาดเลยใช้ไม่ได้เลยเสียดาย
นี่น่ารักอ่ะ
สวยนี่
นี่มีลายนี่มีลาย
สวยเห็นไหมคะลูกนี่คุณแม่มัดเก่งใช้ได้
มากเดี๋ยวจะทำอะไรกับมัน
น่ารักนะหัวใจ
เดี๋ยวเอาไปตากให้แห้งแล้วค่อยแช่น้ำเกลือเดี๋ยวครูพับไปใส่ถุง
ได้ค่ะ
โอ้โหร้ายจริงๆขอซูมอินเข้าไป
ว้าวน่ารักไหม